สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับวิธีเขียนโน้ตสำหรับมือซ้ายนะครับ ถ้าเรามีโน้ตมือขวาแบบที่มันมีคอร์ดให้นะครับ แล้วก็เราอยากจะเขียนโน้ตสำหรับมือซ้าย เพื่อจะได้ดูได้นะครับว่าจะเล่นโน้ตตัวไหน พร้อมกับมือขวาตัวไหนนะครับ อันนี้ก็จะใช้ซอฟต์แวร์ที่ชื่อ Sibelius นะครับ Sibelius สำหรับ PC นะครับ ซึ่งเขาก็มีสำหรับ PC แล้วก็ Mac แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีสำหรับอุปกรณ์โมบายด้วยนะครับ มีสำหรับ iPad แล้วก็มีสำหรับแล็ปท็อปของ Android นะครับ แล้วก็มีเวอร์ชั่นฟรีด้วยนะครับ ซึ่งให้ทดลองใช้ซึ่งก็จะมีความสามารถไม่เท่าเวอร์ชัน Ultimate นะครับ แต่ว่าก็น่าจะพอเขียนโน้ตเปียโนได้นะครับเนี่ยเราก็จะเปิดโปรแกรม Sibelius ขึ้นมาเลยนะครับ หน้าแรกมันก็จะถามว่าเราจะ Import อะไรหรือว่าอะไรเราก็ไปกด New Score นะครับ เราจะสร้างโน้ตใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็เราก็มาเลือกว่าสำหรับเครื่องดนตรีอะไรนะครับ เราก็มาเลือก Solo Piano นะครับ พอเลือกแล้วก็เขาก็ให้เราเลือกรูปแบบของหน้ากระดาษนะครับ ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะครับ ก็เลือกได้แล้วก็เลือกไป แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ทำเป็นแนวตั้งกันโน้ตเปียโนนะครับ <coughs> ถ้าไม่ใช่ของเด็ก แล้วก็สไตล์ฟอนต์อะไรก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนก็ได้นะครับ แล้วก็เลือก Time Signature ซึ่งเพลงป๊อปส่วนใหญ่ก็เป็น Time Signature 44 นะครับ เราก็เลือกไป ต่อไปก็เขาก็ให้เลือกว่าห้องเริ่มต้นจะเริ่มด้วยกี่จังหวะนะครับ บังเอิญเพลงตัวอย่างเราก็เป็นแบบปกติคือมีห้องละ4จังหวะก็เริ่มต้นก็เป็น4จังหวะเลย แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ไม่ต้องเลือกนะครับแล้วเรื่องความเร็วเรื่องอะไรเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสมาก เพราะว่าเราไม่ได้จะเอาไปใช้บรรเลงนะ หมายถึงว่าเราไม่ได้จะเอาเสียงจากซอฟต์แวร์ไปเปิดที่ไหนนะครับ เราก็ต้องการจะพิมพ์ออกมาเล่นหรือว่าต้องการจะทำเป็น PDF แล้วก็ดูในจออย่างเดียวนะครับ ต่อไปเราก็ต้องเลือก Key Signature นะครับ ซึ่งโชคดีว่าเพลงที่เราจะทำเป็นตัวอย่างวันนี้ก็เป็น Key C Major นะครับ Key C Major ก็ไม่มี sharp ไม่มี flat นะครับ เราก็ต้องไปเลือกที่มันไม่มี sharp ไม่มี flat แล้วก็ C Major นะครับ ต่อไปเขาก็จะให้เลือก ไม่ใช่ให้เลือกจะให้ ตั้งชื่อเพลงไปเลยนะครับ จะตั้งตอนนี้ก็ได้หรือว่า จะเข้าไป ใน Sibelius แล้วก็ตั้งก็ได้ชื่อเพลงคิดถึงเหลือเกินนะครับเพลงตัวอย่างของเราวันนี้ เราจะทำโน้ตไปก่อนก็ได้ค่อยไปเขียนทีหลังในโปรแกรมก็ได้แต่ว่า เราเขียนตรงนี้ก็ได้นะครับ คิดถึงเหลือเกินนะครับ ต่อไปก็เป็นชื่อคนแต่งเราก็เว้นไว้ก็ได้ครับ กดสร้างขึ้นมานี่ ก็ได้ออกมาแล้ว มีชื่อเพลงเรียบร้อย ตรงนี้ก็ลบออกก็ได้ครับชื่อคนแต่ง หรือจะพิมพ์เข้าไปก็ได้อ้าว ผมไปกด ตกลงจะไปพิมพ์ชื่อคนแต่งแล้วเอากลับมาก่อนแล้วก็ไปกด Home ครับกลับมา ที่เดิม แล้วก็มากด delete ครับ ลบ ตรงเกี่ยวกับชื่อคนแต่งนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตัวอย่างของเรานะครับ ตัวอย่างของเรา ห้องแรก2จังหวะแรกก็เป็น C major นะครับ คอร์ด C หรือว่าชื่อเต็มว่า C major จังหวะที่3กับจังหวะที่4เป็น C major 7 bass B นะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายกลับมาอธิบายทีหลัง เดี๋ยวเราจะทำห้องอื่นๆในบรรทัดนี้ก่อนนะครับ มี A minor มี G มี F มี E minor มี D minor มี G นะครับเป็น triad คอร์ดหมดเลยก็คือคอร์ดที่มีโน้ต3ตัวนะครับ คือตัว root ตัว 3 แล้วก็ตัว 5 นะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่า C major มัน ประกอบด้วยโน้ตอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ไปที่เว็บไซต์ muted.io แล้วก็ /piano-chords ครับ หรือว่าไปกดเลือกคอร์ดตรงเมื่อกี้ก็ได้นะครับ piano chord คอร์ดแรกของเราเป็น C major นะครับ หรือว่าที่เราเขียนย่อๆว่า C เฉยๆนะครับ อยากรู้ว่ามีโน้ตอะไรบ้างเราก็ไปกด C major มันก็จะไฮไลท์ให้เรานะครับว่ามี C E G นะครับ C E G กดค้างไว้ได้ด้วย C E G นะครับมี 3 ตัว เดี๋ยวเราก็จะมาเขียนโน้ตเอามีเขียนเป็นตัวหนังสือข้างล่างด้วย C E G นะครับ เราก็จะ เอา3ตัวนี้ไปใช้เขียนเป็นมือซ้าย ใน Sibelius นะครับ จริงๆเราก็ไม่ได้ใช้ตัว E ด้วยซ้ำ ถ้าเป็น pattern แบบนี้นะครับ เขาใช้ตัว root คือตัว C ตัว root ก็คือตัวโน้ตที่ชื่อเดียวกับ คอร์ดนะครับ คอร์ด C ตัว root ก็คือตัว C แล้วก็เขาเว้นตัว 3 ไปเป็นตัว 5 ซึ่งห่างจากตัว root เป็นคู่ 5 perfect นะครับ คือตัว G แล้วก็ไปซ้ำตัว root อีกทีหนึ่ง ที่ octave สูงขึ้นไปนะครับ แล้วก็กลับมาตัว G สรุปว่า C E G เราก็ใช้แค่ C กับ G นะครับ ตัว E เราก็ข้ามไปเลย ก็จะออกมาเป็น pattern C G C ที่เป็น octave สูงขึ้นแล้วกลับมา G เสร็จแล้วคอร์ด C นะครับ อันนี้มัน เป็นโน้ตเขบ็ตชั้นเดียวนะครับ หรือ eighth note นะครับ เราก็จะต้องไป เลือกที่ Sibelius ว่าเราจะใช้ eighth note นะครับ กลับไปที่ Sibelius เราต้องกลับไปที่ โอ้เดี๋ยวเราต้องปิด รูปเพลงตัวอย่างไปก่อน นี่ keypad นะครับที่ แอบอยู่ข้างๆเนี่ยเราก็ไปเลือก eighth note ขึ้นมาว่าเราจะ ใช้ eighth note เล่นด้วยมือซ้ายนะครับเราก็เลือกตึก เลือก eighth note แล้วเราก็ใส่โน้ตเข้าไปครับ C ข้าม E ไปเป็นตัว G แล้วก็ไปเป็น C อีก octave หนึ่ง แล้วก็กลับลงมา G อันนี้เราก็ได้ pattern ตามแบบตัวอย่างแล้วนะครับ เหมือนกันเลยหน้าตาฟอนต์ ก็เหมือนกันด้วยนะครับ สงสัยเขาใช้ Sibelius เหมือนกับเรานะครับ นี่พอเราได้ pattern มาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะ Copy กัน อย่างเดียวเลยครับ ไม่ใช่อย่างเดียวจะ Copy ก่อน เพราะว่าบังเอิญเพลงตัวอย่างเราใช้ pattern แบบนี้ตลอดทั้งเพลงเลยนะครับ เราก็ ไปกดโน้ตตัวแรกแล้วก็ Shift แล้วก็กดตัวสุดท้ายแล้วก็ Ctrl C แล้วก็มา Ctrl V นะครับ Copy and Paste เหมือนเวลาทำ Word ธรรมดาเนี่ยเราไปกดที่ว่างของห้องนั้นแล้วก็จะ copy แล้วก็กด Copy แล้วก็ Paste Paste ทีเดียวหลายๆห้องก็ได้นะครับ เพราะว่าเพลงนี้มัน ตามเพลงตัวอย่างของเรามันใช้ pattern เดียวกันหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วประเดี๋ยวเราก็ขยับเอา โดยที่จริงๆแล้ว เนื่องจาก pattern ที่เราใช้ไม่ได้ใช้ตัว 3 ของคอร์ดนะครับ เราก็ไม่ต้องสนใจด้วยซ้ำว่าคอร์ดนั้นมันเป็น major หรือ minor นะครับ เพราะว่าตัว major กับ minor มันกำหนดด้วยตัว 3 ของคอร์ดนะครับ อย่าง C E G เนี่ย ถ้าจะเปลี่ยนเป็น C minor ก็จะกลายเป็น C E flat G นะครับ แต่เราไม่ได้ใช้ตัว 3 อ่ะ A minor มีตัวอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่รู้จัก A minor แล้วก็กลับมาที่เว็บนี้แล้วก็กดดูครับ มันประกอบด้วยโน้ตอะไรบ้าง อ้าวทำไมไฟของคอร์ด C major ไม่ดับ อุ๊ย เราต้องไปกดยกเลิกก่อน กดที่ C major อย่ายกเลิกไปก่อน แล้วกลับมาที่ A minor นะครับ จะเห็นว่ามันมี A C E นะครับ A C E ซึ่งตัวกลางหรือตัว 3 นี้เราก็ไม่ใช้อีกตามเคยใน pattern นี้นะครับ ก็จะใช้แต่ A กับ E นะครับ อันนี้ห้องที่ 2 มันเริ่มด้วย A minor นะครับ เราก็ทำการเลื่อนเลย กดลูกศรที่คีย์บอร์ดนะครับ เลื่อนลงมา 2 จึก ภาษาดนตรีก็ลงมาคู่ 3 นะครับ ก็ได้แล้วเสร็จเลย ได้ A minor นะครับ ต่อไปอีก 2 จังหวะ เป็นคอร์ด G นะครับ A ลงมา G ก็ลงมา step เดียวนะครับ เราก็ไปเลือกกดตัว A ตรงนั้นแล้วก็ Shift แล้วก็ไปกดตัว E ตึกแล้วก็เลื่อนลงมา 1 step นี่มันจัดหางให้เสร็จเลยนะครับ โน้ตต่ำๆก็หางขึ้น หน้าตาเหมือนกับเพลงตัวอย่างของเราเป๊ะเลยนะครับ ต่อไปเราก็ทำแบบเดียวกันครับ ต่อไปเป็นคอร์ด F F major นะครับ อันนี้ผมชี้ให้ดูว่าเราไม่ได้ใช้ตัว 3 นะครับ ใช้แต่ตัว 1 5 แล้วก็กลับมา 1 อีก แล้วก็ลงกลับมา 5 นะครับ เพราะฉะนั้น F major ต่อไปก็จะมีตัว F แล้วข้ามตัว A ไปแล้วก็เป็นตัว C แล้วก็กลับมาเป็น F อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะมาทำการเลื่อน กดลูกศรที่คีย์บอร์ดนะครับ เลื่อนลงมา เป็นคู่ 5 แล้วก็เลื่อน 2 จังหวะหลังให้เป็นคอร์ด E นะครับ E minor แต่เราไม่ต้องสนใจ E minor หรือ major แล้วก็เลื่อนคอร์ดต่อไปให้เป็น D minor แล้วก็ G เรียบร้อยผมทำให้ดู 1 บรรทัดนะครับ หน้าตาเหมือนกับเพลงตัวอย่างของเราเลย ทีนี้เราจะหาซอฟต์แวร์ตัวนี้มาได้ยังไงนะครับ โอ้ ลืมไปเรายังไม่ได้พูดถึง C major 7 bass B นะครับ เราก็มาแก้ตัว bass คือตัวต่ำสุดให้เป็น B แล้วเราจะทิ้งตัวนั้นไว้เป็น C เหมือนเดิมก็ได้ หรือเราจะเปลี่ยนให้เป็น B ก็ได้ เพราะเราถือว่าเราใช้ตัวเดียวกันกับตัวเบสนะครับ ซ้ำอีกทีหนึ่ง เปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับสำหรับ C major 7 bass B นะครับ เสร็จแล้วได้มา1บรรทัด อันนี้เราเปิดฟังก็ได้นะครับ ไปกด play เปิดฟังก็ได้ ถ้าเสียงมันเบาไปเราก็ไปเร่งที่มิกเซอร์นะครับ แต่ว่าของผมมันไม่มีเสียงดังเพราะว่าตอนนี้ผมใช้ซอฟต์แวร์ OBS อัดหน้าจออยู่นะครับ มันไปแย่งโปรแกรม Sibelius กับ OBS มันแย่งเสียงของ Sound Card กันนะครับ ก็เลยตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้อัดหน้าจอมันก็เปิดฟังเช็คได้ครับว่าเพราะเปล่านะครับ อันนี้ถ้าเราต้องการจะใช้ของแท้ๆนะครับ เราก็ไปที่เว็บไซต์ของ Avid ได้ Google คำว่า Sibelius ก็ได้ครับ อันนี้มันมีเวอร์ชันฟรีเราก็มาดูซิว่าเวอร์ชันฟรีมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าจะต้องการ Ultimate มันก็จะแพงมากค่าสมาชิกปีละ199เหรียญนะครับ ก็มาดูเวอร์ชันฟรี เวอร์ชันฟรีก็เขียนได้4เครื่องดนตรีนะครับ หรือว่าถ้าเป็นเปียโนมันก็ไม่ถึงเพราะว่าเปียโนเราใช้4ใช้2บรรทัดนะครับ ก็อาจจะเหลือแค่2เปียโนซึ่งเหลือเฟือมากๆและเวอร์ชันฟรีก็มีเครื่องดนตรีเฉพาะเครื่องที่ใช้กันบ่อยๆนะครับ ซึ่งเราก็ใช้แต่เปียโนอยู่แล้ว ชมรมเล่นเปียโนนะ แล้วก็ไม่มีเครื่องตีประหลาดๆเหมือนเวอร์ชั่นใหญ่ๆ แล้วก็ ค่าของโน้ตครับ ค่าตัวโน้ตก็ตั้งแต่เป็น3ชั้น ซึ่งเหลือเฟือนะครับ จนไปใหญ่สุดที่ breve ซึ่ง คือโน้ตที่ใหญ่กว่าตัวกลม2เท่านะครับ ก็น่าจะพอสำหรับเขียนเพลงเปียโน ป๊อปทั่วไปนะครับ แล้วก็ มี เขียนคอร์ดได้ด้วยนะครับ เขียนชื่อคอร์ดได้ด้วย เมื่อกี้ไม่ได้ทำให้ดูแต่ก็คือพิมพ์ตัวหนังสือธรรมดานะครับ เขียนชื่อคอร์ด แล้วก็ในบรรทัดเดียวกันก็เล่นได้2 voice ซึ่งเราก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่าถ้ามือละ2 voice ก็คือเราเล่น4 voice เลยเหมือน4เครื่องดนตรีไปพร้อมกัน ซึ่งก็เรียกว่า มัน เป็นโน้ตที่ยาก มากแล้วมันเกินขอบข่ายของวิดีโอ วันนี้นะครับ เมนูสคริปต์ มันอาจจะมี ข้อจำกัด อยู่เหมือนกันนะครับ โดยที่ เขาโอ้นี่เขาบอกว่าใช้กับ iPad ที่ iOS เท่าไหร่บ้างแล้วก็ ใช้ Android 10 ขึ้นมาได้นะครับ ถ้าใครโหลด เวอร์ชันฟรีไปแล้วก็ ทดลองดูนะครับ บอกผมด้วยว่ามันทำอะไรได้ หรือทำไม่ได้นะครับ อย่างเช่นมันอาจจะ อัดได้ไม่ มันอาจจะเขียนได้ จำกัด ไม่เกินกี่ห้องอะไรอย่างเงี้ย จบครับ